สนับสนุนโดย ลูซี่ เจ็ดแปดเก้า ครบจบในที่เดียว ระบบออโต้ แอดมินพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบเปิดไพ่ ระบบหมุนกงล้อ และระบบสะสมแต้มแลกของรางวัลอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม มาครับผม ตอนนี้เราอยู่ในหน้ากิจกรรม Dawn of 21TOTS นะครับผมนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของตัวเองนะ ไอ ดี หลักนะครับ เราจะมาเบิกกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะนะรูปแบบก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเหมือนเดิมนะครับ เพราะเปิดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ตามที่เปิดไปแล้วนะ เราจะมาลุ้นนี่เลย HOT top ร้อยบวกแปดกันนะครับ แล้วก็ห้าสิบบวกห้านะ โอเคเนาะเก้าเก้าร้อยสามเก้า โอ้พี่มันจะคุ้มไหมพี่นะโอเคเก้าร้อยสามเก้านะครับน่าจะครบพันเหรียญพอดีใช่ปะแน่เป๊ะโอ้โหโคตรเป๊ะโอเคครับผมนะหนึ่งพันเหรียญครับหนึ่งหมื่นบาทนะแลกแบบเป๊ะโอเคแบบแลกแบบผมไม่มีตังค์ไอ้เป๊ะไอ้ที่เหลือเศษเผื่อจะไปซื้อแชมเปี้ยนพาร์ทไงไม่ใช่หรอกนะโอเคเดี๋ยวรับรางวัลกันก่อนครับไปได้เป็นนี่เลยตามนี้นะครับโอเคแลกแบบเป๊ะมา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 สวัสดีทุกคนด้วยครับคนละไลค์หน่อยครับขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับให้ถึงห้าสิบไลค์นะครับแปดสิบกว่าคนตอนนี้แลกแบบเป๊ะแบบงกคนที่งกธนากรขำโอเคมาเดี๋ยวเปิดประเดิมมาที่สองร้อยครับผมบุ้มเดียวขอเอาบุกบุกหกบุกแปดนี่มาหน่อยดิครับสามสิบบุกห้าเลยนะออกหน่อยเถอะเลทแบบฟุกฟุกมาสักทีอะไรวะนี้นะไปครับหนึ่งหมื่นบาทเราสองร้อยก่อนบุ้มเก้าตัวเหมือนเดิมเลยแต่ว่าตัวสุดท้ายจะมาตอนไหนแค่นั้นแหละนะตัวที่สิบเนี่ยไม่อยากกดร้อยด้วยเดี๋ยวไม่ไม่อยากกดร้อยด้วยตอนนี้บุ้มเนี่ยตัวที่สิบมันไม่มาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่ไงโอเคมาแล้วมาแล้วครับผมตัวที่สิบมาแล้วหนึ่งอันมันเป็นสูตรครับผมเบิ้ลรวมเป็นบุ้มทีเดียวสองร้อยผมพี่ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเอาไปเปิดกันนะครับผมนะสองร้อยไปหนึ่งทีไม่แปลกก็เก้าตัวดูรู้เลยนะสิบตัวไปดิโชว์ความโชว์หน่อยดิบึ้มเก้าอีกแล้วครับผมสองร้อยทีเก้าตัวอะคือคุ้มมาอันจริงเดี๋ยวมาไว้อืมเออไม่มาแล้ว มาหน่อยโอเคเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องห้าร้อยตัวได้ไปสองใบแล้วให้ตายเถอะนะเอาเรื่องเอาเก้าอะไรห้าร้อยตัวได้สองใบแล้วเนี่ยโอ้โหเอาอะไรเอาอะไรห้าร้อยตัวได้เก้าเจ็ดสิบสองใบแล้วเนี่ยเอกมงคลครับเก้ามาครับอีกสองร้อยเบิ่มอีกทีหนึ่ง ICON มาหน่อยดิวะนะอยากได้ ICON สักใบขอหน่อยเก้าเก้าตัวแปดแล้วคราวนี้เปลี่ยนใจไปแปดละแปดถ้าแปดนี่ต้องกดร้อยมาทีนึงนะแปดนี่ต้องกดร้อยป่ะดูทรงว่าถ้าแปดนี่ต้องกดร้อยเพราะว่าอีกสองตัวมันหายากนะเอาไงครับถ้าแปดนี่ต้องกดร้อยป่ะ ถ้ามันได้แค่แปดตัวกดร้อยดีกว่าเนาะเพราะเผื่อมันจะไม่มาดิถ้ากดทีละยี่สิบมันจะไม่มาเผื่อกดร้อยก็ไม่มา เอาไงดีอะเดี๋ยวลองยี่สิบไม่ได้มันมีเหลือสามร้อยสุดท้ายเลย เอาไงดีอะ กดร้อยแล้วกดทีละยี่สิบเรื่อยๆเอาไงดีวะ ร้อยไปเลยไง มันมามาแปดไงไม่ใช่หรอกคือถ้าร้อยก็อาจจะเต็มสองอันอะไรมัน ร้อยดีกว่าวะนะ ร้อยพี่เนาะร้อยเนาะเดี๋ยวมันจะไม่เต็มเอานะครับ มาร้อยเลยแล้วกันอีกสองตัว สองตัวมามันมาอยู่แล้ว สุดยอด มันเอาเรื่องอยู่นะสามใบละเดียวเจ็ดสิบบวกห้าสามใบครับผม แล้วก็สองร้อยสุดท้ายเลยร้อยแล้วกดสองร้อยไง สองร้อยเลยเหรอถ้ามันถ้ามันเก้าโอเคเว้ยแต่ถ้ามันแปดมันก็ มันก็ครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหมถ้าเก้าโอเคเก้าเฮ้ยขอร้องนะได้แบบคุ้มๆกันไปนะจบๆกันไป กลัวค้างแปดใช่ดิน้องหลามพี่กลัวค้างแปดนี่แหละ นะเก้านะครับร้อยนี้ขอเก้าสองร้อยสองร้อยเหรียญขอเก้า มาเก้าแน่นอนหนึ่งสองสาม เก้านั่นไงว่าเลยมันต้องคาแปดว่าเลย มันต้องคาแปดจนได้อย่า จะไม่ใช้เคสเพิ่มนะเอามามีมาใส่หมดว่าเลยมันต้องคาแปด แล้วซึ่งมันจะเอาตรงนี้กดอะดูตรงมันก็ไม่ได้เพิ่มนะแรกไปก็เท่านั้น ว่าเลยมันต้องคาที่แปด เออแต่แล้วพี่น้อง มาเดี๋ยวกดอันนี้ทีละหนึ่งทีละสองเลยวะ อีกสักหนึ่งตัวให้ผมนะครับ เอาตัวเดียวพอเลยพี่ ยี่สิบไปทีเดียว หนึ่งสองสาม หนึ่งตัว อะไรอะไรอะไรอย่าค้างนานอย่าค้างนาน อย่าค้างนานพี่ อะไรเนี่ยอันเนี้ย โอ้ คือ เป็นเหมือนมันค้างแล้วมันเลือกให้อยู่เว้ยว่ามันจะเอาอะไรดีเข้าใจปะ มันเลือกให้อยู่ว่าเฮ้ยตั๋วดีไหมเลือกอะไร โอ้ตายแล้ว มันเลือกให้อยู่เว้ยว่าแบบ เฮ้ยเอาอะไรให้มึงดีวะอะไรวะเนี่ย อีเอ็มแม่งเล่นลิ้น โอ้โห มันคิดในใจให้ดีไหมหรือจะให้เติมเพิ่มดี มันคงคิดมันคงคิดว่าเอ้ยเอ้ยไม่ต้องเอาเติมเพิ่มดีกว่าอะไรอย่างงี้ โอเคนะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะจริงๆก็อยากแลกห้าสิบบวกสามแต่ไม่คุ้มหรอกถ้ามันเป็นเก้าเออแบบค่อยคุ้มหน่อยไงอันเนี้ยนะแต่เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เอ้ยเสียดายว่ะแต่ก็ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไป ดูการ์ดกันนะว่า จะได้อะไรข้างในนะครับโอเคไป โอเคครับผมรับการ์ดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เงินในตัวมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับว่าการ์ดตังจะได้เท่าไหร่ไป เจ็ดพันหก สามพัน ห้าพันโอ้ พันห้า แปดร้อย เฮ้ยทำไมเศษหลักร้อยเยอะจังวะเจ็ดร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วก็สามร้อยครับผมประมาณนี้ ร้อยห้ายี่สิบเอ็ด ที เอส ไปครับผม เปิดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เดี๋ยวมันก็มาเองตัวดีๆ เฮ้ย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไม่แพงอ่ะ ปีนี้ สองพันล้านเองเหรออู้ราคาโคตรลงเลวานปีนี้ โอเคครับประมาณนี้ มาครับยี่สิบเอ็ด ที เอส กับ ICON ไปร้อยห้า ICON หน่อยดิ ไม่ได้เลย ใครวะเนี่ย โทมัสมุลเลอร์ ร้อยห้านะครับพันห้า โอ้ตายแล้ว เก้าสิบสามนะครับบวกสามถึงบวกเจ็ดสามใบต้องรัวว่ะใบเนี้ย ของแบบนี้มันต้องรวมถึงจะมาบวกเจ็ด มา มาหน่อยครับบวกเจ็ด ขออะไรก็ได้ที่เป็นบวกเจ็ด มาครับผมขอ rate สุด <laughs> rate สุด โอ้โห เดินงี้กูรู้เลยบวกสามเบสเวท โอ้โหสุดยอดนี่ขนาดรัวนะเนี่ย อะไรวะ บวกสามหมดเลย <laughs> เกินบางที มาที่เก้าสิบห้าบวกสามถึงบวกเจ็ดครับผมไปขอบวกเจ็ด ไปเลย อย่าไปรีรอเปิดไปเลย แอล เอช มาขอบวกเจ็ดได้ปะเปิดตี เปิดตีบวกเจ็ด บวกเจ็ดสุดยอด หมื่นห้าครับผมมีอยู่แล้วแต่ก็จะขายไม่ตีหรอก <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เมื่อกี้มันมันมันไอ้นี่ให้แล้วไงเปิดล่อให้แล้วนะครับโอ้โหเปิดตีบวกห้าเอ้ยบวกเจ็ดนะครับหมื่นห้า สุดยอดดิ แปดสิบนะครับอันนี้จาก Reward Collection นะครับ ไปครับผม มันแปดสิบอะ stat มันน้อยอะ เฮ้ยบีฮอตด้วยใครวะ เบอร์ยี่สิบสองโอ้โหเฮ้ยโปรตุเกสใครอะ บูโน่เวส หกพันล้านมันประมาณนี้อยู่แล้วการ์ดแบบเนี้ย rate มันไอ้นี่อยู่แล้วการ์ด stat แปดสิบอะ มาบนบน เอ็มบาบูมีหมดแล้วอะแต่แบบอยากเอาตัวที่มันใช้งานได้แล้วกันนะตัวที่มันไม่ที่เราไม่มีอะ ไปครับผม ไร top ห้าสิบบวกแปดนะครับ มา หนึ่ง สอง ไปครับผม ตัวใช้งาน เดินอย่างนี้เอ้ยโอ้โหอาเรโอล่ากูมีแล้วเพื่อนเอ้ยแต่ขายได้นะ เฮ้ยแต่ขายได้นะอาเรโอล่าเนี่ยใช้ตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งเฮ้ยได้อยู่ อันฟองอาเรโอล่าครับ มาครับ top ห้าสิบบวกห้าเอ้ยเจ็ดสิบบวกห้านะครับ มา สามใบกันเลยทีเดียวเชียวทีละใบ รวยๆ มาครับผม ไป ป้าหยุดพอดีมา รองเท้าขอแบบเฮ้ยเบนเซม่าปะโอ้โหไม่ใช่โรดี้อีก สองหมื่นห้าขายออกปะไม่น่าออกอ่ะ สองหมื่นห้าไม่น่าออกดูทรง ก็ได้อยู่พอได้ครับโรดี้ ไปต่อไป ทีละใบทีละใบ มาปลากระพริบขอแสนล้านหน่อยดิ มาหน่อยดิ เราเปิดให้เขาได้เราต้องได้บ้างดิ มาโอ้โหประตู ใครวะเนี่ยเคเลอร์นาบาสโอ้โหร้อยสิบเอ็ดนะตัวเนี้ย คือแบบว่าคนอื่นเราเปิดให้เขารวยมากเลยแต่ทำไมของเรามันได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ มาไปสุดท้ายแล้วไป มาหน่อย โอ้แบบสักแสนล้านมาหน่อยดิใครวะเนี่ย ใครอะ โอ้ คาเส้นโอ้โหไม่ได้ตัวอะไรเลย ไม่ได้ตัวอะไรเลยที่แบบว่า ใช้งานได้ไม่มีเลย แก้ตัวหน่อยโรนัลโดมาทีเดียวแบบแสนล้านแบบคุ้มเลยแก้ตัวนะ ตัวใช้งานก็ได้เดบงเดบอยลูกูเนี่ยอยากได้นะเอามาใช้หน่อยลูกู ไปอีกวะเนี่ยเมสซี่ก็ได้นะ ดีอาร์เดบโอได้หมดอะ มาหน่อย เคน มาครับ แพงๆเบนเซม่าลูกู รองเท้าแบบนี้เบอร์เอ้ย โอ้โห อินซีเย่หมื่นสี่โอ้โหโคตรเลยแบบ อะไรวะเมื่อเย็นยังเปิดโคตรดีทำไมของเรามันเป็นขนาดนี้วะโอ้โคตรเละเลย มาครับ TC top ร้อยบวกแปดนะครับได้จาก Reward Collection นะ ขอแบบแก้สถานการณ์หน่อยดินะมันจะเกลือเกินไปแล้วไป มันจะเกลือเกินไปแล้วขอหน่อย ตัวที่แบบมากู้สถานการณ์รองเท้าแบบนี้เบอร์เจ็ด ฟิโก้ ฟิโก้ฟิโก้เท่าไหร่ ฟิโก้สามหมื่นเอ้ยได้อยู่ TC top ร้อยบวกแปดได้ฟิโก้เอาเรื่องเอาเรื่อง ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ฟิโก้สามหมื่นเอาเรื่อง มานี้แล้วกันนะมา กุลิตขอแก้สถานการณ์หน่อยวะแสนล้านไป นะ แก้สถานการณ์หน่อยฮอต top ร้อยบวกแปด แก้สถานการณ์หน่อยครับได้หมดเลยแถบ top สิบเนี่ยหน้าเนี้ยได้ทั้งหน้าเลยเนี่ย <laughs> มา แก้สถานการณ์หน่อยพี่น้อง ไป แก้สถานการณ์หน่อยขอแสนล้านหน่อยดิวะ มารองเท้าแบบนี้มา เซดอฟเฮ้ยโอ้โห เซดอฟอะเท่าไหร่วะ หกหมื่น โอ้โหคิดว่ากุลิตเห็นดำๆรองเท้าแบบนี้คิดว่ากุลิต ได้อยู่ครับเซดอฟ มาดิครับผม เอาเรื่องอยู่ ขายเล่นเซดอฟขายได้ปะขายได้เนาะ ไม่รู้ว่าถามไปก่อน <laughs> แก้สถานการณ์หน่อยครับเซดอฟได้อยู่ได้อยู่ ถือว่า ช่วยได้นะดีกว่าได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้เซดอฟนะครับ ได้เรื่องอยู่ โอเคครับผมก็คิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เราเปิดได้ทั้งหมดประมาณนี้นะ แล้วก็ขาย ไปแล้วนะเซดอฟนะ ปีฮอตบุกแผดนะรีบขายนะ เดี๋ยวมีคนตัดหน้านะ นะครับ ก็นักเตะที่เราเปิดได้กันทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน หนึ่งหมื่น นะหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านนะครับ ได้มา สองแสน ล้านเติม หนึ่งหมื่น บาทก็ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ตังหักลบจากที่มีอยู่นะครับได้อีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับ รวมๆ ทั้งตังทั้งนักเตะรวมกันนะครับ ได้มา สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านนะครับ ประมาณ สองแสนสาม นะ ประมาณนั้นครับ คือเสียดายตรง ที เอส มันแบบมันได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ดูดิโอคนขายกันเต็มตลาดอย่างนั้นนะมันขายไม่ออกอะ ทำไมไม่เหมือนเมื่อเมื่อเย็นที่เราเปิดได้เลยวะ <laughs> นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะอาจจะมาเปิดให้ครบ ห้าพัน อีกให้ครบ หมื่นห้าพัน นะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับนะ โอเค เอาไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
Upside down.